ครับ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนครับพี่รองมาแล้วครับ พี่รองผู้ชายออนไลน์ผู้ชายสายพันรวยมาแล้วครับ วันนี้พี่รองตั้งกล้องในแนวนอนครับ เพราะว่าลูกๆหลานๆบอกว่าจะเอาไปลง YouTube ครับพี่รองเองลองไลฟ์ครั้งแรกครับที่ตั้งกล้องในในแนวนอนนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับ ก่อนอื่นพี่รองขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ พี่รอง ผู้ชายออนไลน์ผู้ชายสายพันรวยครับ เพื่อนๆเองก็สามารถเป็นมนุษย์ออนไลน์มนุษย์สายพันรวย ได้เช่นเดียวกับพี่รองนะครับ เพราะว่าโลกนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือจริงๆครับ มันมีเงินอยู่มากมายในอากาศให้เราได้ไปจับไปจองเป็นเจ้าของกันนะครับ อย่าคิดว่าโลกนี้มันของดีๆหมดไปแล้วครับ หรือว่าเงินทองหมดไปแล้วครับ อย่าคิดว่าเงินไปอยู่กับคนอื่นแล้วครับ โลกนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับเราทุกคนจริงๆนะครับ พี่รองขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ พี่รองเป็นพนักงานประจำแห่งหนึ่งครับ นอกจากทำงานประจำแล้วครับ พี่รองยังทำธุรกิจออนไลน์อีกด้วยนะครับ เพราะพี่รองมองว่าการที่เรามีรายได้ทางเดียวครับ มันมันชักหน้าไม่ถึงหลังครับ อยากมีรายได้สองช่องทางหรือว่าหลายช่องทางต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนครับ เราไม่ควรผิดขั้นโอกาสสำหรับตัวเองนะครับ แม้ว่าใครไม่ให้โอกาสเราครับ เราสามารถโอกาสให้กับตัวเองได้ครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องให้โอกาสกับตัวเราเองก่อนครับ เราจึงจะมีโอกาสครับ พี่รองอยู่ในแบรนด์ของนพข้าวไทยแลนด์นะครับ แบรนด์นพข้าวไทยแลนด์ที่หลายคนรู้จักกันดีครับ หลายคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวพี่รองจะพาเพื่อนๆครับ ไปทำความรู้จักกับแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ก่อนครับ ตอนนี้พี่รองอยู่ที่โรงงานนะครับ อยู่อยู่หน้าโรงงานครับ บริเวณสวนหย่อมของโรงงานครับ เพื่อนๆสามารถติดตามพี่รองได้ทุกวันครับ เดี๋ยวเรียกว่าเกือบทุกวันครับ ส่วนมากแล้วพี่รองจะว่างตอนประมาณประมาณช่วงบ่ายครับ ช่วงเช้าก็จะทำงาน ช่วงบ่ายก็จะว่างประมาณสามโมงสี่โมงนี่ครับ พี่รองออกมาแบ่งปันสาระดีๆ สาระน่ารู้ที่ว่าเพื่อนๆเองก็ยังไม่เคยรู้ พี่รองเองก็ยังไม่รู้ครับ มีเรื่องหนึ่งครับที่พี่รองเองก็จะเพิ่งรู้ครับ ว่าพี่รองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่รองจะพูดกับเรื่องที่พี่รองไม่เคยรู้มาก่อนครับ วันนั้น พี่รองครับได้ดูไลฟ์ของ ครูวิปรครับจากเพจที่ว่าเพจของผู้ ขออนุญาตครับ ขอโทษครับเพจที่ชื่อว่าเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านแล้วครูวิปรพูดไว้ว่า ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองครับเชื่อมั่นในตัวเองหมายความว่ายังไงครับ อย่าพูดว่าเราไม่เก่งหรือว่าเราทำไม่ได้เราไม่รวย เช่นพี่รองยกตัวอย่างให้ให้ครับเมื่อก่อนเนี้ยพี่รองคิดว่าตัวเองโพสต์ไม่เก่งครับ หรือว่าไลฟ์ไม่เก่งครับพี่รองจะพูดอย่างนี้บ่อยๆครับบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราพูดว่าเราเองเป็นคนไม่เก่งนะครับมัน มันจะทำให้ ฝังลงไปสู่จิตใต้สำนึกของเราครับ พอมันฝังไปฝังไปนานๆครับ จิตใต้สำนึกเขาคิดจิตใต้สำนึกเขาชอบครับนึกว่าเราชอบสิ่งที่เราไม่เก่งครับจิตใต้สำนึกก็เปรียบเหมือนยักษ์ชินนี่นะครับพี่รองอยู่หน้าถนนครับ ข้างถนนครับอาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาครับ จิตใต้สำนึกก็ เขาคิดว่าเราชอบในสิ่งที่เรา ที่ ในสิ่งที่เราไม่ต้องการคือสิ่งที่เราบอกว่าเราตัวเองไม่เก่งครับ จิตใต้สำนึกถ้าพูดได้ดีก็เปรียบเหมือนยักษ์ชินนี่นะครับพี่รองว่าเพื่อนๆเคยฟังนิทานเรื่องยักษ์ชินนี่ไหมครับ อา นิทานเรื่องอาลาดินกับยักษ์ชินนี่นะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า อาลาดินนะครับ หยิบตะเกียงขึ้นมาถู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 แล้วยักษ์ชินนี่ปรากฏปรากฏตัวขึ้นมาครับ พอยักษ์ชินนี่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว ยักษ์ชินนี่ก็พูดว่าข้าจะทำตามที่ท่านสั่ง ความปรารถนาของ ของท่าน คืออานของข้า นี่คือ นิทานเรื่องนี้ครับแต่มันก็เกี่ยวกันพี่รอง จะโยงให้เกี่ยวกันยังไงครับ จิตใต้สำนึกของเราก็ก็คือเปรียบเหมือนยักษ์ชินนี่ไงครับถ้าเราพูดว่าเราไม่เก่ง ยักษ์ชินนี่ก็ก็สรรหาครับสรรหาที่ว่าเราไม่เก่งเราไม่ ขายไม่เก่งเราโพสต์ไม่เก่งหรือว่าเราพูดไม่เก่งอย่างนี้มาให้เราครับเพราะฉะนั้นเราจึงโปรแกรม จิตใต้สำนึกใหม่ครับ เรียกว่า ผมเก่งพี่รองเก่งถ้าเพื่อนๆก็สามารถว่า เราเก่งฉันเก่ง ผมเก่งอย่างไหนพูดพูดไปเลยครับแรกๆมันอาจจะดูว่า ฝืนความรู้สึกครับ ความรู้สึกที่ว่าเราไม่เก่งเพราะเพราะว่าเราพูดคำนี้บ่อยมากครับที่ว่าเราไม่เก่งนะครับพี่รองอยากให้พูดใหม่ครับว่า มันมีผลต่อชีวิตครับเพราะว่าถ้าเราพูดเองว่า เราไม่เก่ง เราร้ายก็ไม่เป็น เราไม่กล้าร้ายเราอะไรต่างๆนานาเราขายของไม่ได้ ให้เปลี่ยนว่าสินค้าของเราขายให้ขายคล่องมีเท่าไหร่ขายหมดเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับ ค่ะมีเท่าไหร่ขายหมดเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับหรือว่าขายไว หมดเร็วแรงกว่าแสงครับโปรแกรมชีวิตใหม่ครับ วันหนึ่งครับ มันจะพาให้เรา กล้าและก็สินค้าของเรา ขายได้ครับเพราะว่า ความคิดครับมันมีผลต่อชีวิตของเราแน่นอนครับมีผลยังไงครับ พี่รองว่าความคิดนะครับคือเมื่อเราเห็นภาพในหัวของเรานะครับพี่รองยกตัวอย่างครับ เมื่อเราเห็นภาพในหัวของเรา เห็นอะไรบ่อยๆนะครับเห็นว่าเราเห็นภาพอะไรซ้ำๆซ้ำๆภาพ ที่เราไม่ต้องการนะครับภาพนั้นก็จะเข้ามาหาเราเสมอครับ อย่างเช่นภาพ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ต้องการเราไม่ปรารถนานะครับ เราจะ คิดถึงมันบ่อยๆพี่รองอยากให้เราแนะนำ พี่รองอยากให้ อยากแนะนำว่า ให้เราคิดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาเท่าเท่านั้นครับ แต่หลายคนมองว่า คิดถึงแต่สิ่งต้องสิ่งที่ต้องการครับแต่มันไม่ได้ครับ ทำยังไงถึงจะได้หลายคนเพื่อนพี่รองก็เคยเป็นอย่างนี้บอกพี่รองขา หนูคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยหนูเป็นรวยรวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้แต่ว่าทำไมทำไมไม่ไม่ได้ครับพี่รอง พี่รองบอกว่า ในเวลาที่คุณคิดถึงสิ่งที่ต้องการ อีกใจหนึ่งคุณต้องคิดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการเช่นเดียวกัน พี่รองว่าคุณอาจจะไปคิดถึงสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการแล้วเอาพลังไปมุ่ง มุ่งถึงสิ่งที่ไม่ต้องการมากกว่าครับทำให้ผลลัพธ์มันเกิดได้น้อยครับ ถ้าเมื่อไหร่ครับที่เราหมกมุ่นนะครับหมกมุ่นกับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับ ในชีวิตของเรา หมกสมมติว่าพี่รองบอกว่า พี่รองหมกมุ่นกับการขายครับเนี่ย ยอดขายของพี่รองก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหมกมุ่นนะว่าสินค้าของพี่รองขายให้ขายคล่องแบบนี้ครับ หมกมุ่นเข้าไปครับในทางที่ดีนะถ้าเราหมกมุ่นในเรื่องไม่ดีสิ่งสิ่งไม่ดีมันก็เข้ามาเราแน่นอนครับพี่รองว่าอย่างนั้นครับเพราะว่ากฎแรงดึงดูด มันมีอยู่จริงนะสำหรับพี่รองพี่รองเชื่ออย่างนี้ครับเราคิดอย่างไรเราได้อย่างนั้นครับนี่คือความจริงครับ ทีนี้พี่รองขอแนะนำสินค้าของพี่รอง ก่อนดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการ เสียเวลาครับพี่รองจากแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ครับ ก่อนอื่นพี่รองขอ พาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเจ้าของแบรนด์ก่อนนะครับ เจ้าของแบรนด์ครับ ชื่อครูพิพร หรือว่า ชนิตาแดงวิจัยครับชื่อจริงของครูพิพรครับครูพิพรครับ ทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนนี้ครูพิพรทำธุรกิจ ลูกชิ้นส่งออกไปลาวครับแล้วก็ แยกชิ้นส่วนไก่ทำร้านอาหารมา เยอะแยะมากมายครับครูพิพรบ้านอยู่โคราชครับเรียกว่าธุรกิจมามากมาย แต่ว่าด้วยมาครูพิพรมาสบมาประสบกับปัญหาสุขภาพครับเนื่องจากทำงานหนักครับ สุขภาพไม่ดีครับ เป็น ซีสหรือว่าเนื้อซีสหรือว่าเนื้อหอกถึงข้าวก้อนครับใน ทรงหน้าอกนะครับ ข้างละสามก้อนครับแล้วก็ตรง ขาหนีบสองก้อนและซีสในมดลูกอีกหนึ่งก้อนครับ แล้วก็เส้นใหญ่เส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดครับ แล้วก็ หัวใจรั่วสี่ลิ้นครับ ด้วยการที่ว่าครูพิพรทำงานหนักมาตลอดครับทำให้ร่างกายทรุดโทรมครับครูพิพรจึงหาธุรกิจใหม่ครับธุรกิจที่มองว่าตอนนั้นครูพิพรเล่าให้ฟังว่า มองว่าธุรกิจอะไรได้ครับ ที่ทำสบายสบายทำแล้วรวยได้ครับ ครูพิพรจึงเริ่ม ทำธุรกิจออนไลน์ตอนนั้นครูพิพรเองบอกว่าครูพิพรก็ไม่ชอบธุรกิจออนไลน์นะครับเพราะว่าครูพิพร ตามมาลงทุนธุรกิจเป็นร้อยร้อยล้านมาก่อนอยู่ๆจะไม่มาขายออนไลน์ครับ ครูพิพรเองก็บอกว่าไม่ชอบและกลัวอายเพื่อนด้วยครับตอนนั้น เพราะว่าครูพิพรมีมีธุรกิจแต่ละธุรแต่ละแต่ละธุรกิจนะครับเป็นสิบสิบล้านรวมแล้วเป็นร้อยร้อยล้านครับแต่ด้วยที่ว่าพักผ่อนน้อยทำให้ ร่างกายก็ทรุดโทรมลงครับทำให้มี ครูพิพรผ่านการผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วมาแล้วนะครับ แล้วก็ผ่าตัดเส้นเลือดใหญ่ครับใช้เส้นเลือดใหญ่เตรียมครับ ตอนนี้ อะไรของครูพิพรคือเส้นเส้นเลือดเทียมครับจากอเมริกา จากสหรัฐอเมริกาครับ ผมเคยฟังครูพิพรเล่าครับ แล้วก็ไม่สามารถผ่าตัดเอาเอาซีส ที่ว่าอยู่ในหน้าอกข้าวข้อนออกได้ครับ เพราะว่าร่างกาย ไม่แข็งแรงครับ แล้วสามีครูพิพรเองก็เป็นหมอนรองเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมครับไม่สามารถเดินได้เช่นเดียวกันตอนนั้นครอบครัวของครูพิพรครับ เจอปัญหาสุขภาพหนักมากครับครูจึงตัดสินใจครับ ไปหาสมุนไพรมาต้มกินเองก่อนครับแรกๆก็ ก็คือชาสองกล่องนี้ครับแต่ก่อนจะมาเป็นสองกล่องนี้นะครับคือ เป็นยาหม้อก่อนครับครูพิพรบอกว่าต้มอยู่เป็นปีๆครับฝ่าจะได้ชาสองกล่องนี้ครับ เดี๋ยวพี่รองขอแนะนำ ชากล่องแรกก่อนครับกล่องสีเขียวนี่ครับเป็นชานิดเย็นครับ เป็นชาชงครับกล่องหนึ่งราคาสามร้อยบาทครับ เดี๋ยวพี่รองจะพูดสรรพคุณทีหลังนะครับไม่มีคาเฟอีนครับ เด็กๆก็ดื่มได้ครับนอน กินแล้วระบบขับถ่ายดีนอนหลับดีหลับลึกหลับนานครับ เดี๋ยวพี่รองพูดยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวแนะนำกล่องสีเหลืองก่อนครับกล่องสีเหลืองนะครับเป็นชาแคปซูลครับซึ่งหลายคนเป็นชาที่ร้อนครับ ไม่มีสารสกัดครับเป็นชาสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันครับ ฉีกออกมาจะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นแคปซูลหลายคนมองว่ายาครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ยาครับแต่เป็นชาครับ ถามว่า รักษาโรคอะไรได้มั้งได้ไหมครับ อ่าพี่รองไม่สามารถพูดว่ารักษาได้ครับแต่เพราะว่าเจ้าของแบรนด์ครับ ไม่จดทะเบียนเป็นยาครับ เขาจึงไม่ให้เราพูดว่ารักษาครับแต่สามารถดูแลร่างกายได้ครับปรับความสมดุลครับเรียกว่าปรับความสมดุลครับคือ ครูพิพรเน้นในเลือดกับน้ำเหลืองครับคือ เลือดทำให้เลือดดีครับน้ำเหลืองดีครับ เมื่อเลือดดีน้ำเหลืองดีนะครับ ทำให้เลือดในร่างกายไหลเวียนได้ปกติครับ พี่รองยกตัวอย่างของครูพิพรนะครับครูพิพร นอกจากผ่าตัดไม่ได้แล้วแต่ว่าเนื้อซีสในหน้าอกหรือว่า หรือว่าตามขาหนีบพี่พรยังไม่หายยังยังยังเป็นอยู่นะตอนนั้นครับครูพิพรก็เริ่มเริ่มกินไปเป็น จนซีสครับ ซีสในหน้าอกของพี่พรมันก็ละลายไปครับละลายไปเองคือเรียกว่ามันกลับมาเป็นน้ำเหลืองดีครับคือปรับจากให้น้ำเหลืองจากน้ำจากน้ำเหลืองเสียนะครับกลายเป็นน้ำเหลืองดีครับทำให้ซีส ซีสที่หน้าอกกับซีสใน ใน มดลูกนะครับมันยุบและหายหายไปเองครับครูคุณหมอเองก็ยังงงยังสงสัยว่ามันมันหายไปได้ยังไงครับซึ่งพี่รองไม่ได้โฆษณาตามจริงนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามครูพิพรเจ้าของแบรนด์นพข้าวไทยแลนด์ได้ครับ หรือว่าเพจ เพจของครูพิพรมีชื่อเพจว่า เปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านครับเพื่อนๆไปติดตามได้เลยครับ เพจนี้เลยครับที่ ทำให้เราสามารถเปลี่ยนความคิดมีความคิดที่ดีขึ้นมาได้ครับจากการที่ ครูพิพรจะสอน สอนหลายอย่างเลยนะครับสอนให้เราใช้ชีวิตยังไงยังไงสวัสดีครับน้องน้องชูครับขอบคุณครับที่เข้ามา บ้านเราไลฟ์กันเยอะมากครับช่วงนี้ครับพี่รองก็ ว่างพอดีเลยช่วงนี้ เมื่อเช้าพี่รองไลฟ์ไปในในเพจแล้วครับในเพจของตลาดนัดพี่รองมีทั้งสองเพจครับพี่รองขายของส่วนตัวด้วยก็คือขายขนม แล้วก็ขาย ขายสาคูสาคูที่ว่าผลิตมาจากต้นสาคูแต่น้องชุกไม่รู้จักหรอกเพราะว่ามันมีที่ปักใต้เท่านั้นครับเป็นต้นสาคูที่ มีแต่ปักใต้อย่างเดียวครับพี่รองไลฟ์ไปในเพจเมื่อเช้าเลยครับ แล้วพี่รอง ตั้งกล้องแนวนอนครับเพราะว่า มีลูกๆหลานๆครับบอกให้บอก ให้ลุงไลฟ์แนวแนวแนวนอนได้ไหมเพราะว่า เขาจะเอาไปลง YouTube ครับ พี่รองเองก็ บอกว่าได้เลยอยู่ๆหลานพี่รองภูมิใจตรงที่ว่า หลานๆของพี่รองครับ หลายคนครับ บอกว่าลุงเป็น ตัวอย่างที่เขาให้ให้กับให้ลูกกับหลานได้ครับ แล้วหลานของผมนะครับเขาก็ทำช่อง YouTube ขึ้นมาแต่เขายังยังเขาบอกว่าเขาพูดไม่เก่งหรือว่าไม่กล้าพูดทำนองนี้เลยครับเขาขอเขาก็บอกขออนุญาตลุงครับผมขอ ไลฟ์ของลุงหรือว่าคลิปของลุงเนี่ยนะครับไปลง YouTube ของผมได้ไหมผมบอกว่า ได้เลยลูกเอาไปเลยครับเอาไปเลยคือ มีมีสองคนแล้วครับนะขอขอไลฟ์พี่รองแบบนี้นะครับเอาไปลง YouTube เพราะว่าน้องๆหลานๆลูกหลานๆของพี่รองเขา เขาไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์สด เขาบอกว่าลุงลุงไลฟ์บ่อยๆได้ไหม ผมขอไปลง YouTube นะครับ สวัสดี น้องอ้อยครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับพี่รอง ช่วงเวลาว่างครับนอกว่างจากงานแล้วพี่รองก็เลยออกมาแบ่งปันสาระดีๆ สาระน่ารู้และอีกอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อจะให้หลานๆฝึกไลฟ์ตามครับมือมีพี่รองมีลูกหลานเยอะมากครับ เรียกว่าครอบครัวใหญ่ครับแต่ว่าแต่ละคนครับ เริ่มมีแนวคิดที่ดีครับคือมีพลังงานบวกสูงก็เขามองพี่ เขามองเขาว่าเขามองพี่รองเนี่ยเขาเรียกลุงครับเขาบอกลุงลุง ลุงเก่งขึ้นทุกวันเดี๋ยว หนูขอที่ว่าลุงไลฟ์สดเนี่ยครับหนูขอไปลง YouTube ได้ไหม ทำนองเนี้ยครับลุงผมก็บอกว่าโอเคเลยลูกเอาเอาไปเลยลุงไม่ห่วงครับ เลยตอนนี้มีช่อง YouTube อยู่ สองช่องมั้งครับของของหลานๆทั้งนั้นแต่ว่าเป็นคลิปของพี่รองส่วนใหญ่แล้วเป็นคลิปของพี่รองเองครับ พี่รองบอกแล้วว่าไงเรา เรามีคน ที่คอยติดตามเราอยู่มากมาย เรา เป็นแสงสว่างให้กับลูกให้กับหลานเราได้ครับแม้ว่าเราจะเป็นแสงสว่างให้กับคนทั้งโลกไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถ ที่จะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและกับให้ลูกหลานได้ครับ เพราะโลกทุกวันนี้ครับ เราจะอยู่ในโลกออฟไลน์อย่างเดียวมันมันไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าโลกของออฟไลน์นะครับวงมันแคบครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับ อ่าน้องชูครับน้องชูว่าอะไรนะเดี๋ยวลุงใส่แว่นแป๊บหนึ่งแว่นอยู่ไหนแล้วไม่รู้ <laughs> นั่งอยู่ อืม ว้าวเป็นลุงอ่ะใช่ครับเป็นลุงแล้วครับ <laughs> ยังยังไม่ถึงทวดครับเป็นลุงแล้วครับเป็นลุง คือลูกหลานลูกหลานเยอะครับพี่รองลูกหลานเยอะครับลูกเขา มาขอจาก จากคลิปพี่รองนะครับสวัสดีครับน้องเชสครับ เขามาขอไลฟ์ของของพี่รองนะครับบอกบอกว่าเอาไปลง YouTube ครับพี่รองก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้กับลูกกับหลานครับเลย เขาบอกว่าลุงไลฟ์บ่อยๆได้ไหม หนูจะเอาไปลง YouTube ลุงบอกว่าได้ครับเดี๋ยวลุงจัดให้บางวันพี่รองก็ไลฟ์ในเพจ เมื่อเช้าก็ไลฟ์ไปในเพจแล้วครับแต่วันนี้ก็ออกมาไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์หน้าเฟซส่วนตัวครับ พี่รองแนะนำสินค้าไปสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวพี่รองขอแนะนำสินค้าต่อนะเพราะว่าเราทุกคนเกิดมาต้องขายนะครับ ถ้าใครไม่ขายนะครับพี่รองบอกว่า คนนั้นไม่รวยครับ หลายคนมองว่างานขายเป็นงานยากครับแต่สำหรับพี่รองแล้วครับสวัสดีครับน้อง น้องเชมเปล่าครับพี่รองอ่านไกลๆครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ขายนะครับพี่รองบอกว่าคนนั้นไม่รวยครับซึ่งหลายคนมองว่างานขายครับเป็นงานที่ยากครับเป็นงานที่ยาก แต่พี่รองมองว่างานขายครับ มันเป็นงานที่สร้างรายได้ครับถึงแม้ว่า ถึงแม้หลายคนบอกว่างานงานที่ยากครับแต่ถ้าเราทำไปทำไปนะครับ เราทำไปสักพักครับ ความยากมันก็จะกลายเป็นของง่ายไปครับเหมือนอะไรครับที่เราฝึกบ่อยๆครับ มันก็กลายเป็นสิ่งให้ให้ได้ไปครับคือเหมือนการออกมาพูดออกมาไลฟ์ครับถ้าเราออกมาไลฟ์บ่อยๆหรือออกมาพูดบ่อยๆครับเราก็จะได้พูด คล่องขึ้นครับ เดี๋ยวพี่รองคือพูดตามหัวข้อก่อนดีกว่าครับหัวข้อที่ว่าขึ้นว่าพี่รองเองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนครับ ก็คือ เมื่อก่อนนี้ครับ ทำไมพี่รองเพิ่งรู้จากครูวิพรเนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ย พี่รองคิดว่าตัวเองเนี่ยไลฟ์ไม่เก่งครับ แล้วก็โพสต์ไม่เก่งครับ แต่ครูพิพรบอกว่าถ้าเราคิดอย่างนี้นะครับ ความคิดของเรานะความคิดซ้ำๆเดิมๆภาพที่ว่าเราไม่เก่งไม่เก่งมันก็ยิ่งถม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 ลงไปใต้จิตใต้สำนึกของเราก็ครับแล้วจิตใต้สำนึกเขาบอกว่าเราชอบว่าเราไม่เก่งมันก็ยิ่งดูดดึงดูดเข้ามาดึงดูดเข้ามาครับนี่คือพี่รอง เพิ่งจะรู้ความลับนี่เองความลับแห่งชีวิตครับเพราะฉะนั้น พี่รองจะไม่พูดว่าพี่รองร้ายไม่เก่งพูดไม่เป็นอีกต่อไปครับมีแต่พี่รองว่าพี่รอง โคตรเก่งยอดเยี่ยมพี่รองสุดยอด แล้วพี่รองเชื่อว่าพวก เราทุกคนอยู่ในไลน์นี้ ยอดเยี่ยมกันทุกคนทุกคนโพสต์เก่ง ทุกทุกคนสุดยอดครับพี่รองเชื่ออย่างนั้นครับเพราะว่าไม่นั้นเราเราทุกคนคงไม่มีตัวตนในโลกออนไลน์ครับ น้องชูก็เก่งครับน้องชูออกมาไลฟ์ทุกวันครับน้องชูชวนเพื่อชวน เชิญพี่ได้ครับบางวันพี่ก็ว่างครับเมื่อ แต่ช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองถึงบ่ายสามครับพี่รองจะชาร์จแบตครับช่วงนั้นครับเพราะพี่รอง แบตพี่รองชาร์จมาเต็มตั้งแต่เช้าและพี่จะพี่รองจะดูไลฟ์ช่วงเช้านะครับหลายคนมาก เที่ยงมาแบตจะหมดครับแล้วจะชาร์จอีกสองชั่วโมงครับบ่ายสามครับถึงจะใช้โทรศัพท์ได้อีกรอบหนึ่งครับ แต่ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย ถึงสามโมงครับช่วงนั้นโทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ พี่รองเหลือโทรศัพท์เครื่องเดียวครับพอดีให้หลานเอาไปครับสวัสดีครับน้องสวัสดีทุกคนนะครับพี่รองไม่ได้ทักใครอย่าว่ากันนะครับพี่รองรักทุกคนนะครับ เข้ามา ขายก่อนก่อนนะครับพี่รองวกไปวกมาอยู่นั่นนะคือจ้าสมุนไพรสองกล่องนี้ครับ ดูแลคุณเรื่องน้ำเลือดน้ำเหลืองครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีเลือดดีน้ำเหลืองดีครับ มันทำให้เลือด ลมของคุณในร่างกายนะครับไม่ทีไปทางทีหนึ่งครับไม่ไม่ทีไปทางใดทางหนึ่งครับ เมื่อเลือดคุณดีน้ำเหลืองคุณดีมันจะทำให้ธาตุไฟกับ ธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับ ทำงานสมดุลกันทำให้ลมในร่างกายครับเดินดีครับ ธาตุลมก็สำคัญนะครับในร่างกายครับคุณจะปวดหัว เป็นความดันเป็นไมเกรนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับธาตุลมนี่แหละครับเพราะว่าธาตุลมนะครับมันสำคัญชี้ชะตากับชีวิตของเราจริงๆครับสวัสดีครับน้องดาใช่เปล่าว่าน้องนนทนาถ้าพี่รองจำไม่ผิดคงจะเป็นน้องดาลพบุรีเนี่ยสวัสดีครับโค้ชพี่หนูนาครับขอบคุณครับ มันจะทำให้ ธาตุลมนะครับถ้าถ้าลมของเราตีไปทางใดทางหนึ่งครับทำให้คุณปวดหัวไมเกรนได้ครับเพราะฉะนั้น ชาสองกล่องนี้จะช่วยปรับเลือดปรับน้ำเหลืองแล้วก็ทับธาตุลมธาตุไฟให้มันดีขึ้นครับ เรียกว่า ปรับความสมดุลให้ร่างกายนะครับ แต่สำหรับพี่รองครับ คือผลลัพธ์ที่เกิดกับตัวพี่รองเองครับคือพี่รองหน้าท้องไขมันเยอะครับเรียกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็ท้องประมาณ ห้าหก เดือนนะครับตอนนั้นก่อนก่อนก่อนที่พี่รองยังไม่รู้จักชานพข้าวครับเรียกว่าพี่รองท้องประมาณหกเดือนครับ แต่พี่รองคิดว่าอยู่อย่างนี้ท้องอย่างนี้ต่อไปมันไม่ไหวแล้วท้องมันออกป่องขึ้นป่องขึ้นทุกวันครับพี่รองจึง ตัดสินใจครับ ที่จะ เอาชาสองกล่องนี้มาละลายไขมันออกครับเพราะว่ามันเป็นทั้งชาร้อนชาเย็นครับชาร้อนครับช่วยกำจัดไขมันออกจากร่างกายครับ แล้วหน้าท้องของพี่รองครับหรือว่าไขมันส่วนเกินของพี่รองก็ค่อยๆหายไปหายไปครับ พี่รองหนักตั้งหกสิบหกนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ มันเหลืออยู่ที่ หกสิบสามครับเรียกว่ายัง ยังเกินอยู่ครับเรียกว่าน้ำหนักเกินอยู่แต่ว่าเกินอยู่นิดหน่อยครับ แต่เกินอยู่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับพอใจแค่นี้ก่อนครับ เอาง่ายไขมันมันลดน้อยต่อยลงก็พอแล้วครับอย่าให้ไขมันเวลาสวดโรคประจำปี มันหายไปแค่นั้นพอแล้วครับ กล่องหนึ่งราคาสามร้อยบาทครับ กล่องหนึ่งราคาสามร้อยบาทครับพี่รองแนะนำให้เพื่อนๆอ่า ซื้อเซตสี่เดือนดีกว่าครับเพราะว่าถ้ากินแค่ หนึ่งเดือนหรือว่าแค่ แค่กล่องเดียวครับกล่องเดียวครับแค่แค่รู้รสชาติเท่านั้นครับถ้าเรากินสักสี่เดือนครับผลลัพธ์จะเกิดประมาณ ประมาณสามถึงสี่เดือนครับถ้าผลลัพธ์เกิดประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ ซึ่งบางคนบอกว่ากินแล้วไม่เห็นผลครับ คือถ้าคุณกินกล่องเดียวพี่รองบอกว่าได้แค่รู้รสชาติจริงๆครับถ้าเรากินสักหนึ่งถึงสี่เดือนครับมันเห็นผลแน่นอนครับ เพราะพี่รองเองก็กินมาหลายเดือนแล้วครับเพราะว่าเรากินหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนหรือว่ากล่องเดียวครับเราแค่รู้แค่ว่ารสชาติแค่นั้นครับ ถ้ากินหนึ่งถึงสี่เดือนเห็นผลทุกคนครับ เซ็ตสี่เดือนครับปกติแล้ว หกพันสองร้อย บาทครับแต่ถ้าเราซื้อเปิดบิลออกมาเซ็ตสี่เดือนตอนนี้ลดทันทีจาก หกพันสองร้อย บาทก็ลดลงมา หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เหลือประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับ ซึ่งมันคุ้มค่ากว่ากับที่การที่ว่าเราจะซื้อ แค่กล่องเดียวหรือว่าเดือนเดียวครับเพราะฉะนั้นพี่รองอยากให้ทุกคน เปิดเซ็ตสี่เดือนไปเลยครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับ ถ้าอยากทดลองก็กินสักกล่องเดียวก่อนได้ครับว่าทดลองรสชาติเป็นยังไงก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนกล่องเดียวก่อนครับถ้าอยากทดลองนะครับ ถ้าสนใจสินค้านะครับ ทักเพื่อนๆใต้ไลน์นี้ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าเราทุกคนสนับสนุนกันทุกคนครับ สวัสดีครับ ทุกคนนะครับพี่รองไม่ได้ทักใครก็อย่าว่ากันนะครับสวัสดีครับน้องเชนครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พี่รองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างครับสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วพี่รองขอแนะนำยาสีฟันที่พี่รองชอบก่อนครับ นี่เลยครับ เป็นยาสีฟันสมุนไพรเช่นเดียวกันครับผลิตมาจากสมุนไพรล้วนๆเหมือนกันครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันครับสวัสดีครับดีลเลอร์พิยาครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันนะครับข้อ พี่รองขอแนะนำยาสีฟันของกล่องนี้เลยครับเพราะว่า จะหมดปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันครับ คุณจะไม่เฉบเหงือกและไม่ปวดฟันอีกต่อไปครับและก็จะไม่เสียวฟันด้วยครับ แถมไม่มีกลิ่นปากอีกต่างหากครับ กล่องหนึ่งราคา สองร้อยเก้าสิบบาทครับ ราคาหลายคนบอกอาจมองว่ามันสูงครับแต่ว่ามันคุ้มค่ากับสำหรับเหงือกของเราครับ มันคุ้มค่าสำหรับเหงือกของเราจริงๆนะครับเพราะว่าเหงือกและควันของเราเราต้องอยู่กันนานๆอยู่กันไปมันตลอดชีวิตของเรานะครับเพราะเพราะฉะนั้นพี่รองอยากให้เราทุกคน รักษาเหงือกรักษาควันเพื่อสุขภาพเหงือกของและควันของของเราให้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ พี่รองขอขอบพระคุณทุก การกดไลค์ทุกการแชร์นะครับ อ่า น่าจะถึงยี่สิบนาทีแล้วมั้งเพราะพี่รองออกมาวันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีเพราะว่าพี่รองอยู่ในช่วงเวลาทำงานครับ เขาจะให้เวลาให้เวลาประมาณนี้ครับเขาไม่ได้ให้โอกาสพี่รองคนเดียวนะหลายคนด้วยครับแต่ว่า ไม่มีใครกล้าเท่านั้นเองมีอยู่สองคนมั้งในในบริษัทที่พี่รองทำงานครับ คือเขาให้โอกาสหลายคนครับบริษัทเขา เขาเปิดให้ให้พวกเราเนี่ยครับ ออกมาแสดงฝีมือตัวเองออกมา ออกมาสร้างตัวตนได้ครับแต่ว่า มันมีน้อยคนครับที่พี่ที่พี่รองทำงานอยู่เนี่ยมีขายออนไลน์อยู่มีพี่รองคนหนึ่งแล้วก็น้องผู้หญิงคนหนึ่งครับแต่ว่าน้องเขา เขาไม่กล้าไลฟ์สดครับแต่ก็โพสต์ครับแต่เขาก็โพสต์ขายอยู่ เรียกว่า เขาไม่ได้ให้โอกาสให้กับพี่รองคนเดียวนะครับไม่เดี๋ยวหลายคนบอกว่าเห็นพี่รองออกมาไลฟ์ทุกวันทุกวันทุกวันแต่ละแต่ว่าเขาไม่เขาไม่อยากออกมาเองก็แค่นั้นเองครับเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าได้เวลา น้องอ้อยบอกว่ายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วครับเอาแค่นี้นะครับขอบพระคุณทุกคนทุกการกดไลค์ทุกการแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับขอบคุณครับ